ถ้าวันนี้ผมไม่เอาวิลายะตุลฟะกีฮ์เนี่ยผมจะมุรตัดหรือเปล่า วันนี้ผมไม่เอาวิลายะตุลฟะกีฮ์เนี่ยผมจะตกศาสนาหรือไม่ อายะตุลลอฮ์จาวาดออมูรีได้บอกไว้ในหนังสือวิลายะของท่านและท่านได้กล่าวไว้ว่า เราต้องแยกให้ออกว่าอำนาจวิลายะตรงนี้วิลายะตรงนี้ มันมาจากอะไร อายะตุลลอฮ์จาวาดออมูรีบอกว่าคนที่เขาปฏิเสธไม่เอาวิลายะของอะอิมะอัตตอฮิรีนไม่มีอุลามะคนใดบอกเขาว่าเขาเป็นกาเฟรเลยแม้แต่คนเดียว ไม่มีใครเลยที่เขาบอกว่าผมไม่เอาอาลียบนาบีตอเลบจะด้วยวิธีการใดก็ตามอายะตุลลอฮ์จาวาดออมูรีบอกเขาไม่ได้เป็นกาเฟรคุณจะไปลงฮุกเขาไม่ได้ ว่าเขาเป็นกาเฟรเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้ปฏิเสธอุซูลิดดีนไม่ได้ปฏิเสธเตาฮีดไม่ได้ปฏิเสธนบูวะและไม่ได้ปฏิเสธมะอาด ไม่ได้ปฏิเสธซะรูรัตของดีนอย่างเช่นถ้าบอกว่านมาดไม่เป็นวาญิบผมไม่ต้องทำ อันนี้คือว่าตกศาสนาเพราะคุณปฏิเสธซะรูรัตคือสิ่งจำเป็นในศาสนาอย่างที่นมาดบวชซะกาตแต่ก็บอกว่าวิลายะตุลฟะกีฮ์นั้นแม้ถึงแม้ว่าจะเป็นวิลายะที่มาจากอะฮ์ลุลบัยต์อะลัยฮิสสลามแต่ถึงแม้ว่าคนที่ไม่เอาวิลายะตุลฟะกีฮ์ ก็ไม่ได้เป็นกาเฟรไม่ได้ตกศาสนาแต่ อิหม่ามฮาดีอะลัยฮิมุสสลามได้บอกว่า บรรดาอะอิมะในซิราจอมิกะบีรได้บอกว่าบรรดาอะอิมะอัตตอฮิรินนั่นคือฮุจญะฮ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่คุณปฏิเสธฮุจญะฮ์หนึ่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนว่าคุณไม่ได้เป็นกาเฟรแต่คุณจะทำไมครับ ได้รับความโกรธกริ้วจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คุณจะได้รับความโกรธกริ้วจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะคุณปฏิเสธหนึ่งในวิลายะห์เพราะวิลายะห์ของอะอิมะห์ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นวิลายะห์ที่เป็นอุซูลิดดีนที่ได้ถูกบรรจุไว้เหมือนกับเตาฮีดนบวตและอิมามะห์แต่เป็นวิลายะห์ที่ได้ถูกมอบหมายและถูกประกาศแต่งตั้งโดยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่หรือไม่ ไม่ได้แตกต่างกัน เมื่อไม่ได้แตกต่างกันการปฏิเสธถึงแม้ว่าจะไม่ใช่หลักอุซูลคุณปฏิเสธแล้วไม่ได้เป็นกาเฟรแต่คุณต้องได้รับการลงโทษหรือว่าได้รับความกริ้วโกรธจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ได้แตกต่างกันเพราะผมบอกวิลายะตุลฟะกีฮ์มาจากวิลายะห์ของอิมามอัตตอฮิรีนการปฏิเสธวิลายะตุลฟะกีฮ์ไม่ได้ทำให้คุณตกศาสนาการปฏิเสธวิลายะตุลฟะกีฮ์ไม่ได้ทำให้คุณนั้นทำไมครับเป็นกาเฟรแต่คุณอาจจะได้รับความโกรธกริ้วเหมือนกับที่คุณปฏิเสธวิลายะห์ของอามีรุลมุมินีน วิลายะตุลฟะกีฮ์ถ้าสมมุติวันนี้คุณไม่เอา ถ้าวันนี้สมมติว่าคุณไม่เอาวิลายะตุลฟะกีฮ์คุณอยู่ไม่ได้บนโลกนี้ผมจะบอกให้ วันนี้คุณอยู่ไม่ได้บนโลกนี้ วันนี้ที่ซีเรียสามารถลอดปากเหยี่ยวปากกาและไม่ต้องทำสงครามเพราะใคร เพราะดีดก็เพราะความคิด ของวิลายะตุลฟะกีฮ์อายะตุลลอฮ์อะลีคอมานีจึงทำให้ซีเรียรอดพ้นจากการทำสงครามซึ่งเป็นสงครามแห่งความหายนะแต่ท่านสามารถควบคุมดูแลให้ซีเรียรอดจากการทำสงครามองอาจอยู่ในน่านน้ำและก็เหมือนกับเป็นความพ่ายแพ้ของอเมริกาและก็อยู่ไซออนิสต์เพราะอะไรก็เพราะอำนาจของวิลายะห์ที่ท่านอายะตุลลอฮ์อะลีคอมานีมีอยู่กับความเฉลียวฉลาดที่ใช้ในการควบคุมดูแลสังคมทำให้ตรงนั้นรอดพ้น และก็เหมือนกับอิสลามนั้นได้รับชัยชนะ ในวันนี้ ถ้าไม่มีวิลายะตุลฟะกีฮ์ ผมถามว่าสงครามในเลบานอนเนี่ยจะชนะได้ไหม และวันนี้ถ้าไม่มีวิลายะตุลฟะกีฮ์ ในอิรักที่เรายังปกครองอยู่ปัจจุบันนี้อยู่ภายใต้สถาบันอุลามะอยู่ภายใต้การปกครองในรูปแบบของประชาธิปไตยกึ่งอิสลามเนี่ยเราจะสามารถเชิดหน้าชูตาได้ไหม ไม่ต้องมองไกลวันนี้พวกท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้ วันนี้พวกเราที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่มีวิลายะตุลฟะกีฮ์เนี่ย เราจะสามารถเชิดหน้าชูตาได้ไหมตรงนี้ เพราะว่าอะไรเพราะเรามีวิลายะตุลฟะกีฮ์ ที่สามารถเป็นเหมือนกับเงาที่คอยคุ้มแผ่อำนาจให้เราทั้งหลายนั้นกล้าประกาศและบอกคนอื่นว่าเรานั้นเป็นชาวมุสลิมเพราะอะไรก็เพราะว่าอำนาจของวิลายะห์ฉะนั้นวิลายะห์ถามว่าถ้าเราไม่มีวันนี้ผมยกตัวอย่าง ให้เห็นชัดๆเลยในอียิปต์เนี่ยปฏิวัติใช่ไหม และทำไมวันนี้ในอียิปต์ถึงพ่ายแพ้ล่ะ ไม่ทันข้ามปีความพ่ายแพ้กลับมาสู่ประชาชนชาวอียิปต์ที่ต้องตามการต่อสู้เข่นฆ่ากันมากมาย อียิปต์ปฏิวัติใช่ไหมและทำไมวันนี้ถึงพ่ายแพ้อิหร่านก็ปฏิวัติใช่ไหมและทำไมนี้วันอิหร่านจึงได้ยิ่งใหญ่ เพราะอะไรก็เพราะวิลายะตุลฟะกีฮ์ วันนี้เราเชื่อในวิลายะตุลฟะกีฮ์เพราะเราเชื่อว่าถ้าไม่มีวิลายะตุลฟะกีฮ์สังคมอิสลามเละเทะ ไม่มีที่ใดบนโลกนี้สามารถยืนหยัดอยู่ได้ ท่านอายะตุลลอฮ์จาวาดอมรีจึงได้บอกว่า วิลายะตุลฟะกีฮ์จึงเป็นองค์กรที่ถูกตั้งเป็นสถาบันที่ถูกตั้งขึ้นมาแล้วทำให้โลกอิสลามนั้นก้าวหน้าเป็นความหวาดกลัวสำหรับบรรดาศัตรูทั้งหลาย